เนอร์อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ดีละละจะไดวันนี้เป็นวันดีดิถีพิเศษเหตุนั้นใดมีคณะศรัทธามูลศรัทธาคุณสมศักดิ์อ่อนต้นประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกินร่วมทานงานบุญงานธรรมสัญจรของ คณะสงฆ์ตำบลสันป่าเปาณวัดสันป่าก้างในครั้งคราวนี้เป็นปฏิเป็นพระเป็นอานิสงส์เป็นผลบุญเป็นผลกุศลได้กำได้จูคณะศรัทธามูลศรัทธามีแต่ความสุขความเจริญในผลบุญผลกุศลในครั้งคราวนี้เตี่ยงแต่ดีหลีอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกหนตุสัพพทาทุกขโลกาพยาวิลาโสกาสันตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาจยสิทธิทานังลภังโสกีภคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังจยสิทธิภวันตุเตสปีติโยวิวัจจันโตสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอาบุญรักษาเนื้อบุญคำบุญจูโมทนาโมทนาสาธุสาธุจ้าบุญรักษาเนื้อ
ขอบคุณครับ